จากข้าวโพดสู่การผลิตอาหารสัตว์ กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หมู่ 12 ตำบลยกกระบัตร อำเภอสามเงา จังหวัดตาก
สวัสดีค่ะ สายสุนีตันแปงนะคะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านสองแควพัฒนาหมู่ที่ 12 ตำบลยกกระบัตร อำเภอสามเงา จังหวัดตากค่ะ รองประธานแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หมู่ที่ 12 ตำบลยกกระบัตรค่ะ ความเป็นมาของกลุ่มเราเริ่มต้นจากเดิมเนี่ยค่ะ บ้านของเราจะมีอาชีพหลักคือการปลูกข้าวโพด แต่เป็นการปลูกข้าวโพดที่องค์ความรู้ถ่ายรุ่นสู่รุ่นนะคะ เป็นจากบรรพบุรุษมาต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ พักหลังมาประสบปัญหาเรื่องของราคา เรื่องของโรคระบาดในข้าวโพด เช่นหนอนกระทู้อะไรพวกนี้ จึงเกิดการรวมกลุ่มเพื่อเป็นการต่อรองการตลาดเรื่องของราคาของข้าวโพด เป็นการต่อรองเรื่องของต้นทุนการผลิตอย่างเช่น ค่ารถไถ ค่ารถหยอด ค่ารถเกี่ยว จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2563 มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 68 คน รวมจำนวนไร่ทั้งหมด 387 ไร่ การรวมกลุ่มของเราได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอสามเงา และสำนักงานเกษตรจังหวัดตาก ภายใต้โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ประจำปี 2563 มีวัตถุประสงค์เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตให้กับสมาชิกแปลงใหญ่ หลังจากที่ทางกลุ่มได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มแปลงใหญ่แล้วนะคะ ก็เกิดปัญหาของกลุ่มเรื่องของกลไกของตลาด ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ผลผลิตได้น้อยลง ทางกลุ่มจึงร่วมกันหาแนวทางในการเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จึงเสนอขอรับการสนับสนุนเรื่องการแปรรูปข้าวโพด ให้เป็นทั้งอาหารคนและอาหารสัตว์ เนื่องจากภายในชุมชนมีการเลี้ยงโคเป็นอาชีพเสริมเป็นจำนวนมาก หลังจากที่ทางกลุ่มได้เสนอขอรับงบจากโครงการยกระดับแปลงใหญ่แล้ว ทางกลุ่มได้รับการสนับสนุนลานตาก 1 ลานนะคะ โรงเรือนแปรรูปอาหารสัตว์พร้อมเครื่องจักรอีก1หลัง และจุดรวบรวมการกระจายผลผลิตหรือ e-marketplace อีก1หลัง ซึ่งเป็นสถานที่ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูป โดยที่กลุ่มมีผลิตภัณฑ์เริ่มต้นที่ออกสู่ตลาดได้แก่อาหารคนก็เป็นทองม้วนข้าวโพด โดยเรานำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยค่ะมาแปรรูปเป็นขนมคือทองม้วนนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 คือเรื่องของอาหารสัตว์หรืออาหารโค เรานำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเรามาแปรรูปเป็นอาหารโค ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าทางชุมชนของเรามีอาชีพเสริมคือเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ ฉะนั้นจะเป็นการเชื่อมโยงการลดต้นทุนการเลี้ยงโคของทางเราได้ด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้รับงบเรื่องของการแปรรูปไม่ว่าจะเป็นอาหารคนและอาหารสัตว์ เราก็พัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์เรามาเรื่อยๆ โดยเราได้รับงบสนับสนุนจากหลายๆหน่วยงานเช่นอุตสาหกรรมจังหวัดสำนักงานเกษตรจังหวัดปศุสัตว์อำเภอสามเงานะคะปศุสัตว์จังหวัด เรื่องของการพัฒนาคุณภาพของสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารสัตว์ สูตรของเราตอนแรกเราก็ใช้สูตรแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน พอเราได้องค์ความรู้จากภาคีต่างๆ เราก็นำองค์ความรู้นั้นมาปรับปรุงสูตรของเราให้มันดียิ่งขึ้น ล่าสุดเราได้รับงบปี66จากสำนักงานเกษตรจังหวัดตาก ได้สนับสนุนองค์ความรู้ในเรื่องด้านการผลิตอาหารสัตว์ พร้อมทั้งพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้กับทางกลุ่ม ภายใต้โครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของจังหวัดตาก กิจกรรมส่งเสริมการแปรรูปข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แบบครบวงจร กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์บ้านสองแควพัฒนาหมู่ที่ 2 ตำบลยกระบัตร ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานเกษตรจังหวัดตาก สำนักงานเกษตรอำเภอสามเงา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มาให้ความสนับสนุนเรื่ององค์ความรู้ เทคนิคประสบการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนมทองม้วนข้าวโพดแล้วก็อาหารสัตว์ ซึ่งทางกลุ่มต้องขอขอบคุณกับหน่วยงานทุกๆท่านในหน่วยภาคีด้วยนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับการสนับสนุนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องของการต่อยอดนะการเชื่อมโยงการตลาดหลายๆอย่าง ซึ่งทางกลุ่มก็ขอฝากอาหารสัตว์ของเราไว้ด้วยนะคะ โทรได้เลยนะคะ 093 145 1458 ขอบคุณค่ะ